มาดามชอบแกงเขียวหวานมาก คือดูเนื้อเขาสิ ดูเนื้อพริกแกงเขาสิ เครื่องเขาเยอะมากนะ เครื่องสมุนไพรเขาเยอะมากๆมากๆมากๆหมูกระเทียมหมักไก่ให้มันมีสีดำๆนิดนึง มันเป็นสามเกลอของแบรนด์เทปานะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแชร์คลิปว่าเราเตรียมเอาอะไรไปสวิตเซอร์แลนด์บ้างนะคะ กับไทยรอบนี้คนคงสงสัยว่าทำไมต้องใส่โบที่หัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ติด prop อะไรบางอย่างเพื่อเป็นการเบนสายตานะ หัวเหม่งจัง <laughs> ที่ผ่านมาเราก็เคยทำคลิปนะตอนที่เราไปถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วว่าเราเอาอะไรไปบ้าง แล้วก็เราลืมอะไรแล้วเราฝากให้เพื่อนซื้ออะไรตามมาบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่ตอนนั้นบินฉุกละหุแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวดีๆนะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสามเกลอค่ะ ซึ่งนี่เอาให้ดูก่อนเป็นสามเกลอของแบรนด์เทปานะคะ ซึ่งที่ผ่านมาถ้าใครจำได้อะมาดามเคยรีวิวยี่ห้อเนี้ยไปตั้งนานละสมัยที่แบบยังมีของส่งมาให้รีวิวตอนอยู่ไทยเนาะแต่ว่าตอนที่เราไปครั้งก่อนนะคะเราก็ไปซื้อเอาที่ซูเปอร์มันก็จะเป็นขวดแก้วแล้วเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักนิดนึงทีเนี้ยมาคราวนี้เราก็เลยติดต่อแบรนด์ไปนะว่าอยากได้นะจะเอาไปเมืองนอกมีแบบซองไหมปรากฏว่าเขาก็มี แต่บอกตรงๆนะนี่มาทำคลิปอ่ะไม่ใช่เพราะว่าได้ของฟรีนะตัวเองเราซื้อ <laughs> นี่5ซองเลยกะว่าจะเอาไปใช้เราก็เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าขี้เกียจโขลกเราก็ตำเองแล้วก็ผักชีเนี่ยจะเห็นมีขายส่วนมากอยู่ที่ร้านไทยซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้สะดวกแบบไปร้านไทยได้ง่ายๆนะมันก็ประมาณ2สถานีรถไฟแหละแต่ว่ามันไม่มีอยู่ในซูเปอร์แถวบ้านอ่ะบางทีเราก็ขี้เกียจเนาะเราก็เลยคิดว่าถ้ามีอันนี้ติดเอาไว้มันก็น่าจะสะดวกกว่าทำให้อาหารกลมกล่อมขึ้นถ้าจำได้บางทีที่เรามีการทำพะโล้ เมนูไก่ทอดต่างๆเนี่ยเราก็ใช้เจ้านี้แหละค่ะในการหมัก มาดามซื้อเองนะ5ซองทางแบรนด์ไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ได้มาอวยนะอันเนี้ยของเขาดีจริงๆเราก็ขอเขาซื้ออันนี้ด้วยค่ะปลาเค็มมันเป็นปลาเค็มป่นนะซึ่งถ้าเอาไปทำกับข้าวผัดหรือกินกับข้าวต้มเละๆตอนเช้ามันอร่อยมากก็เลยจัดมา2ซองค่ะเพราะว่าคงไม่ได้กินบ่อยแต่ว่าบางครั้งที่เราอยากกินข้าวต้มเราเบื่อเหงาๆอยากกินรสชาติไทยๆแบบเหม็นๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยก็จัดไปนะคะ แบรนด์เนี่ยมีส่งของแถมมาให้ด้วยนะคะซึ่งเรายังไม่เคยลองแต่ว่าเห็นหลายๆบล็อกเกอร์รีวิวแล้วว่าก็ค่อนข้างอร่อยนะคะแล้วก็ใช้สะดวกหนึ่งในนั้นก็คือ หมักย่างสร้างรักค่ะเอาไปทำเป็นไก่ย่างสไตล์ไก่ย่างแบบรถเข็นอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถ้าเรามีความสามารถเราจะต้องลองหัดทำส้มตำเองแล้วแหละทุกทีมีคนทำให้ตลอดเลยแต่หมักไก่เนี่ยเราทำได้โอเค อันดับต่อไปที่ทางแบรนด์แถมมาให้นะคะคือปลาเค็มเต็มใจ เข้าใจว่าน่าจะเป็นซอสปลาเค็มแบบเผ็ดค่ะอาจจะเอาไปผัดสปาเกตตี้ปลาเค็มได้หรือว่าเอาไปทำเป็นคะน้าปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่าคะน้าก็ปกติก็ไม่ชอบทานอยู่แล้วแล้วไม่รู้ว่าคะน้า import จะราคาเท่าไหร่อาจจะเอาไปประยุกต์เป็นผัดบรอกโคลีแครอทอะไรอย่างงี้แทนละกัน อันต่อไปคือน้ำพริกมะขามค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำข้าวผัดก็น่าจะ work นะ นี่ หรือว่าเอาไปทำกับผักสลัดอะไรเงี้ยเพราะอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะมันก็จะไม่มีอาหาร คือทุกอย่างอร่อยแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเด็ดดวงแบบเหมือน street food ที่ประเทศไทยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซื้อของไทยเอาไปดีกว่านะคะสำหรับใครที่จะย้ายประเทศหรือว่าจะไปเที่ยว โดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์ที่คนล่ำลือว่ามันแพงแล้วอยากจะทำกับข้าวเองนะคะ มันก็จะได้รสชาติไทยๆด้วยอย่างนี้เนาะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยากจะถามหาของเด็ดว่าควรจะเอาอะไรไป ที่ต่างประเทศบ้าง เราแนะนำค่ะ อันเนี้ยการันตี confirm เลยว่าหอมอร่อยมาก ส่วน 3 อันเนี้ยก็แลดูสะดวกดีนะคะ ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปตามที่ร้านของเขาได้เนาะ เดี๋ยวเราปักลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ ลำดับต่อไปที่อยากกินมาตั้งนานละ แต่ไม่เคยได้ซื้อสักที ก็คือนี่ ซีอิ๊วดำตากุหลาบ กับซีอิ๊วดำตาแป๊ะ อันนึงอ่ะเป็นซีอิ๊วหวาน อันเนี้ยเป็นซีอิ๊วดำเค็ม เข้าใจว่าอันเนี้ยเอาไปทำพวกพะโล้กับข้าวมันไก่อะเราจะชอบซีอิ๊วหวานมากกว่านะ มันจะมีบางร้านที่ใช้ซีอิ๊วหวานแล้วก็บางร้านที่ใช้ซีอิ๊วดำที่ออกเปรี้ยวๆใช่ไหมเราจะชอบซีอิ๊วหวานมากกว่าเพราะว่าเป็นคนไม่ทานเผ็ดแล้วบางทีต้องเอาไปเจือจางกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ แล้วก็ในนี้เขาเขียนว่าทำเป็ดพะโล้ได้ทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วได้นะคะ อันเนี้ยรู้จักมาจากเพื่อนที่อยู่อเมริกา เขาบอกว่ามันดีมากเลย แล้วเราก็กลับมาตามหานะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อสักทีเพราะว่าอยู่ไทยก็คือใช้ในปริมาณน้อยนะ แล้วก็กินข้าวนอกบ้านซะเยอะ ดังนั้นเนี่ยพอจะต้องไปเป็นแม่บ้านทำกับข้าวเองอะเราก็จะพยายามหาวัตถุดิบที่รสชาติเขาดีในตัวเองอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องพึ่งพา skill ของเรามากนะ มันจะได้อร่อยโดยตัววัตถุดิบเอง ก็เลยมาซื้ออันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้หมูกระเทียมหมักไก่ให้มันมีสีดำๆนิดนึง หรือว่าเอาไปใส่กะเพราให้หมูมันแบบดูมีสีดำๆนิดนึงก็น่าจะอร่อยค่ะ หนักอยู่เหมือนกันนะ ขวดละ 300 มล.มั้ง 2 ขวดก็ 600 มล.เกือบกิโลละ <sighs> อันดับต่อไปที่ซื้อ <laughs> ศรีราชาพาณิชย์ค่ะ จริงๆแล้วเขามีเป็นขวดแก้วด้วยเนาะ แล้วก็ที่ต่างประเทศอ่ะมียี่ห้อที่มันเป็นหงส์หรือห่านหรือเป็ดบินน่ะ Flying Goose มาดามก็เคยรีวิว แต่ว่าเรารู้สึกว่า พอไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ ไม่รู้ทำไม จะอยากกินของเผ็ดมากกว่าปกติ ทั้งๆที่อยู่ไทยอ่ะเป็นคนไม่ค่อยกินของเผ็ด อยู่ไทยอ่ะชอบกินยี่ห้อ Flying Goose เพราะว่ามันเป็นรสชาติฝรั่ง มันเป็นซอสพริกรสชาติฝรั่ง มันกำลังดีสำหรับหมวยที่ไม่ค่อยกินเผ็ด แต่พอจะต้องไปต่างประเทศนานๆเนี่ย รู้สึกว่าอยากได้อะไรเผ็ดๆ original ที่มีกลิ่นแบบไทยแท้ทำนองเนี้ยนะ เราก็เลยไปซื้อศรีราชา ตอนแรกเห็นขวดแก้วค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นภาระในการเดินทางอยู่พอสมควรนะ ปรากฏว่าเจออันนี้เขามีเป็นขวดพลาสติกด้วย แล้วก็เป็นหัวจุกอย่างนี้สะดวกมาก เวลาไปซื้อให้ลองดูนะ มันจะมีเผ็ดกลางแบบนี้ กับที่มันจะเป็นแบบเผ็ดมากนะคะ เผ็ดมากเนี่ยรู้สึกจะราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแบบ 90 บาท ประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดส่วนเผ็ดกลางเนี่ยขวดละ 30 บาทเท่านั้นเอง ถ้าไปซื้อที่สวิตเซอร์แลนด์เราคิดว่าน่าจะต้องมีสัก 5 สวิสฟรังก์ก็เกือบ 200 บาทนะคะ แล้วก็จะไม่มียี่ห้อนี้ด้วย คืออาจจะมีในร้านไทยนะ แต่เรายังไม่เห็นก็แล้วกัน เราก็เลยคิดว่าโอเคเราขนไป เดี๋ยวกลับไปสวิตเซอร์แลนด์รอบนี้เราคงจะไปสำรวจ ร้านไทยให้ละเอียดละเอียดอีกทีนึงนะว่ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้าง จะได้ให้ทุกคนไว้พิจารณาว่าจะขนอะไรไปไม่ขนอะไรไปละกันนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอ คราวที่แล้วอะเอาไปไม่ทัน พูดตรงๆเพราะว่าบินด่วนปุ๊บปั๊บใช่ไหมแต่ว่าไปตื้อให้น้องสะใภ้ตามไปหาเราตอนเดือนธันวา ช่วยขนไปให้ด้วยนะ แล้วก็กินหมดบางอย่าง บางอย่างก็ยังมีเหลือนะคะ ทีนี้ก็เลยซื้อเพิ่มเพื่อที่จะเอาไปอีก อันเนี้ยก็บอกตรงๆว่าซื้อ แต่ว่าแบรนด์น่ะก็มีแถมมาให้ด้วยนะ แล้วเราอ่ะก็อยากจะรีวิวเพราะว่า คือถ้าเกิดว่ามีคนเป็นเหมือนเราอย่างนี้ละกัน ถ้ามีใครเหมือนเราคือเป็นคนชอบกินของเผ็ดแต่เป็นคนกินเผ็ดไม่เก่ง แล้วเวลาไปกินข้าวร้านอาหารพอสั่งเผ็ดน้อยเนี่ย ทางแก้ของแม่ครัวส่วนมากเลยก็คือว่าลดปริมาณเครื่องเทศทั้งหมดลง เพราะว่าพริกแกงอะไรอ่ะเขาตำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เขาก็จะอย่างยกตัวอย่างอย่างแกงส้มอย่างเงี้ยเขาก็จะต้มไว้เป็นหม้อใหญ่ๆอยู่แล้วใช่ไหมทางแก้ของเขาก็คือว่าเขาจะใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะขึ้นทำให้มันเจือจางเราไม่เผ็ด ปัญหาของเราก็คือว่าเราอะต้องการแค่เผ็ดน้อย แต่เราอยากได้รสชาติสมุนไพรเยอะๆเหมือนเดิม พอเขาเติมน้ำลงไปเยอะมันก็ทำให้แค่มันใสลงอะแต่ว่ามันไม่อร่อย ทีเนี้ยเรามาเจอร้านนี้ก็กินของเขามาหลายปีมากแล้วนะ ซื้อบ้างบางทีทางแบรนด์ก็แถมมาให้บ้างขอบพระคุณมากนะคะ บางทีก็ชวนเพื่อนบ้านสั่งบ้างนะ เพราะว่ามันเด็ดจริงๆ อันนี้คือพริกแกงแม่วราภรณ์ค่ะ เขาตำมือเอง แล้วก็ใช้สมุนไพรสดนะคะ ส่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเลย พริกแกงสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้แค่ 3 วัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดใดๆนะ เรากินเขาตั้งแต่สมัยที่เขาขายพริกแกงเป็นถุงๆ แล้วก็มีกระปุกแถมมาให้ลูกค้ามาบรรจุเองอะมันมาใส่กระปุกเอง หรือว่าจะเลือกไม่เอากระปุกก็ได้ ร้านก็จะลดให้ 10 บาท มาจนตอนนี้ร้านเขาก็ ทำมาเป็นกระปุก แล้วก็แพ็คแบบนี้ มาให้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นขนไปต่างประเทศอะไม่มีหกเลอะเทอะแน่นอน แล้วก็เห็นไหมเขาไม่ใส่สารกันบูดทำให้อายุอะมันค่อนข้างสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปแช่ฟรีซแล้วเนี่ยมันก็อยู่ได้เกือบจะนิรันดร์กาลเลยแหละ ก็ไม่มีปัญหาอะไร มาดามชอบแกงเขียวหวานมาก คือดูเนื้อเขาสิ ดูเนื้อพริกแกงเขาสิ เครื่องเขาเยอะมากนะ เครื่องสมุนไพรเขาเยอะมากๆมากๆมากๆแล้วก็ไม่เผ็ด คือพอมันเผ็ดมากเกินไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะต้องใส่เครื่องปรุงอื่นๆ เพื่อให้รสมันกลมกล่อมใช่ไหมคะ มันก็จะต้องใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือหรือน้ำปลาเยอะขึ้น ทำให้เราอะไปมีปัญหาด้านอื่นตามมา เช่นแบบกินหวานเยอะเกินไป กินเค็มเยอะเกินไปนะ ทีเนี้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นซะส่วนมาก เพราะว่าพริก เกลือน้ำตาลราคาต้นทุนไม่สูงค่ะ บางร้านก็เลยใช้วิธีว่าใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วก็สมุนไพรไม่ต้องเยอะ แล้วเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง <laughs> ส่วนร้านเนี้ยสมุนไพรแน่นชอบมากนะคะ อันนี้ก็ซื้อแกงเขียวหวานเอากลับไปด้วย 2 กระปุกที่น้องสะใภ้หิ้วไปให้ เมื่อตอนธันวาก็คือหมดแล้ว ส่วนพวกกะปิอะยังมีอยู่ก็เก็บเอาไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ค่ะ ก็ไม่ได้ซื้อมานะกะปิเขาอะหอมมากแบบพอเอาไปทำหมูผัดกะปิอะมันเหมือนหมูผัดกะปิ สูตรโบราณนะสูตรคุณยาย เจ้าคุณยายอะไรอย่างเงี้ย คือเวลากินคลีนหรือว่าของดีเกินไปอะบางทีเราจะมีความคิดที่ว่ามันอาจจะไม่อร่อย เพราะว่ามันคลีนเกินไปใช่ปะปรากฏว่าอร่อยอะเธอ แล้วมันไม่เค็มโดดอะมันทำให้รสทั้งหมดอะมันนวลหอมอร่อยมากเลยนะคะ แนะนำนะ เฮ้ย อย่างกับเป็นเจ้าของแบรนด์ของเขาดีจริงๆ อันนี้น้ำตาลอ้อยนะคะ แกะออกมาแล้วเป็นน้ำตาลอ้อย ไม่เคยกินของเขาก็พูดตรงๆว่าไม่เคยกิน แต่เนื่องจากกินหลายอย่างของเขามาแล้วมันอร่อย เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีนะ ก็เลยซื้อมาด้วย เวลาเอาไปปรุงอาหารน่ะ คือน้ำตาลดีอ่ะมันจะช่วยส่งเสริมให้ภาพรวมในจานอ่ะมันกลมกล่อมละมุนนะ เราก็เคยกินน้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวเอาไปใช้ทำอาหารแทนน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลทราย ที่ไม่ฟอกสีอ่ะ คือมันก็อร่อยขึ้นนะ บางทีเราเปลี่ยนแค่น้ำตาลหรือน้ำปลาอย่างเงี้ยเราก็จะได้รสชาติใหม่ๆแล้วค่ะพริกแกงเผ็ดใต้ เก๋ด้วยนะมีการทำสีฝากระป๋องที่แตกต่าง เดี๋ยวนี้ร้านเขาพัฒนาไปไกล <laughs> โอเคพริกแกงเผ็ดใต้เนี่ยคิดว่าไม่ได้เป็นคนกิน แต่ว่าซื้อไปไว้ทำอาหารให้คุณสามีค่ะ คุณสามีเป็นคนกินเผ็ดมากเราทำแกงอย่างนี้นะเราก็จะตักส่วนของเราออกมาก่อน แล้วก็เติมพริกเติมเครื่องปรุงลงไปให้คุณสามีอีกจานหนึ่งต่างหากแยกกัน เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะคงรู้สึกว่ารสชาติฝีมือเมียแบบจืดๆอะไรอย่างนี้ อันนี้พริกแกงป่าเมืองกาญค่ะ แกงป่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แทบทั้งชีวิตอะเราไม่เคยกินเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันเผ็ดมาก แต่สามีชอบแกงป่ามากนะ เวลากินก็ต้องแบบว่า ให้เขาสั่งบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะทำให้เขาเลยละกัน ลำดับต่อไปกระปุกนี้เป็นมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกแท้ ไม่หกหรอก เพราะว่ากระปุกเขาแน่นมาก คราวที่แล้วที่ให้น้องเอากะปิไปอ่ะ ยังกลัวเลยว่าจะโดนมันด่าไหม แบบว่ากลิ่นมันจะออกไปเลอะกระเป๋าเสื้อผ้าเขาไหม แต่ว่าไม่มีกลิ่นเลย น้ำมะขามก็ต้องไม่หกเหมือนกันแหละ แต่เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราจะ เอาถุงพลาสติกรัดเขาเอาไว้อีกทีละกันค่ะ อันนี้เป็นเกลือหิมาลายันสีดำค่ะ เท่ชะมัดเลยอ่ะ มันมีสีชมพูแล้วมันก็มีสีดำด้วยนะ เราเคยไปทานร้านเนื้อที่โรงแรม น่าจะแมริออทหรือยังไง เขาก็จะมีเกลือหลายๆแบบให้ทานนะ อร่อยดีก็มีอย่างเงี้ยแหละค่ะ เกลือหิมาลายันสีชมพูเดี๋ยวนี้ก็ basic แล้วเนาะ เกลือหิมาลายันสีดำ มีเกลือ charcoal มีเกลือ bamboo มีเกลือทัฟเฟิล เกลือทัฟเฟิลเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเห็นเยอะแล้วเนาะ คือมีเกลือหลายแบบมากจิ้มกับเนื้อเปล่าๆอร่อยมาก ค่ะ เกลือหิมาลายันสีดำ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนื้อนี่เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องลองกินดู ไม่ได้กลิ่นเลย แต่ว่าต้องลองกินดูว่ามันทำให้รสชาติแบบละมุนกว่าปกติยังไงนะ แต่คิดว่าเอาไปจิ้มเนื้อก็น่าจะดี พริกแกงส้มใต้ค่ะ เราไม่แกะแล้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวด้วย แล้วเดี๋ยวเราขี้เกียจแพ็คกลับไป <laughs> แล้วก็อันนี้มีพริกแกงส้ม อันเนี้ยจำได้ซื้อเพื่อกินเอง เพราะว่าหมวยกินได้แค่พริกแกงส้ม แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำชามของคุณสามีก็จะใส่พริกแกงส้มใต้ผสมลงไปด้วยค่ะ มันจะได้เกลือฮิมาลายันสีชมพู อันนี้ก็จะเอาไปด้วยค่ะ จริงๆที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีเกลือนะ แต่ว่า ของมันก็ต้องมีคู่กันไหม คือเกลือฮิมาลายันสีชมพูที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีขายเยอะเลย แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะ แต่สีดำไม่เคยเห็น แล้วก็ที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นพวกดอกเกลือที่แบบเป็นเกล็ดใหญ่ๆที่เชฟเขาก็จะเอามาโรยสวยๆนะ ก็โอเคมากเลย ลำดับต่อไป อันนี้ทางร้านน่าจะแถมมาให้แน่เลย ข้าวคั่วและพริกป่นค่ะ ข้าวคั่วเนี่ยเขาจะคั่วกับสมุนไพร แล้วพริกป่นเนี่ยเขาก็ใช้เตาถ่าน สองอันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ยังมีอยู่ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตว่าไม่เอาไป หรือว่าเดี๋ยวดูน้ำหนักอีกทีนึงนะคะ หรืออาจจะเอาไปฝากเพื่อน เราอะชอบสองอันเนี้ยมาก กับน้องแกงเขียวหวานเนี่ยแหละมาก คือว่าหมวยผู้ซึ่งไม่ค่อยกินเผ็ดอย่างที่บอกอะแต่เราอัดข้าวคั่วเยอะมากนะ เวลาเราทำลาบหรือว่าให้แม่บ้านทำลาบ ส่วนพริกป่นอันเนี้ยหอมไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ คือมันหอมจริงๆ อยากให้ลอง แล้วข้าวคั่วก็หอมมาก เท่าที่เราเคยดู Instagram เขาเวลาเขาคั่วข้าวเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการใส่ใบมะกรูด แล้วก็สมุนไพรอื่นๆ ลงไปในเตาคั่วด้วยนะ เราเห็นคลิปเขา แล้วก็เอาขึ้นมาตำมือค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวคั่วเขาอะ มองเห็นไหมอะ ข้าวคั่วเขาอะมันก็จะไม่ ละเอียดแบบที่เป็นอุตสาหกรรม หรือไม่ละเอียดแบบเท่ากันมากจนเกินไป หรือป่นจนเกินไปนะคะ เขาก็จะมีแบบที่มันเป็นปน เป็นแบบมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอย่างเงี้ย ทำให้พอเวลาไปคลุกกับลาบอะค่ะ อันที่มันป่นเล็กๆอะมันก็จะบวมน้ำใช่ไหม แล้วมันก็จะนัว แล้วมันก็จะมีบางส่วนที่มันเป็นข้าวคั่วชิ้นค่อนข้างใหญ่ เวลาเราทานอะเราก็ยังจะได้แบบรสสัมผัสอยู่ มันดีมากจริงๆ โดยที่แม่บ้านโลโบอย่างเราอะ วิธีง่ายๆของเราเลยก็คือว่าใช้โลโบ คนอร์ หรืออะไรก็ได้ที่เราก็ซื้อไปหลายยี่ห้อนะ แล้วก็สาดข้าวคั่วเนี้ยลงไปเพิ่มค่ะ นี่ ให้ดูเนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้ น่าจะเห็นนะ ซึ่งมันดีมาก มันทำให้แบบฉันมี skill ทำลาบ แล้วลาบก็ดูไม่เป็นรสชาติที่เป็นผงสำเร็จรูปจนเกินไป แล้วก็เลือกวัตถุดิบอื่นๆที่สะดวกเติมลงไปด้วยนะ ให้รสชาติมันดูไม่อุตสาหกรรมมากจนเกินไปค่ะ โอเค หมดแล้ว ขออนุญาตแกะเท่านี้สำหรับคุณแม่วราภรณ์นะคะ เดี๋ยวปักลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้วย สำหรับคนที่เห็นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เยอะมาก ไม่รู้จะเลือกทานจากอะไรก่อนนะ คนที่อยู่ไทย หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าไม่รู้จะเลือกทานอะไรก่อน แนะนำจากประสบการณ์ แกงเขียวหวาน ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นค่ะ ต้องมีติดบ้าน แล้วทีเนี้ยพอมันมีข้าวคั่วพริกป่นแล้ว เราก็จะแนะนำว่าคุณก็ต้องมีมะขามเปียกด้วย พอคุณมีข้าวคั่วพริกป่นมะขามเปียกปึ๊บ ก็สามารถเติมน้ำปลาลงไป แล้วก็เป็นจิ้มแจ่วได้แล้ว แล้วก็ทำไก่ทอดให้คุณสามี โอ้ยง่ายมาก ไก่ทอดก็เรามีเมื่อกี้เรามีซอสหมักไก่แล้วเนาะ ก็เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยหมักก็ได้ หรือเดี๋ยวเราจะลองอันนี้ ค่ะ นั่นแหละก็จะเป็นวิธีการทำอาหารอย่างง่ายๆ เวลาไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย